สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้ SmartPhone ระบบ Android นะครับต้องการบันทึกหน้าจอนะครับ วันนี้ผมมีวิธีนะครับบันทึกหน้าจอโดยที่เราไม่ต้องติดตั้งแอปเพิ่มเติมนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และที่สำคัญ อย่าลืมกดแชร์กับคนที่คุณรัก กดแชร์กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ให้เราเปิดมือถือของเราขึ้นมานะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมใช้ Samsung Galaxy A71 นะครับในการบันทึกหน้าจอนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ให้เราปัดหน้าจอลงมาหนึ่งครั้งนะครับ ปัดลงมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราจะเห็นฟังก์ชันต่างๆของ Android นะครับ ในการบันทึกหน้าจอนะครับ ให้เราสังเกตหาเมนูตัวบันทึกหน้าจอนะครับ ถ้าหน้านี้ไม่มีนะครับ ให้เราปัดไปทางซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ถ้ายังไม่มีก็ปัดไปทางซ้ายอีกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับมือถือของผมนะครับ จะอยู่ที่หน้าแรกนะครับ ให้เราแตะที่ตัวบันทึกหน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ จะมีการตั้งค่าเสียงนะครับ จะเอาแบบไม่มีเสียงนะครับ เสียงจากมีเดียหรือเสียงมีเดียและไมโครโฟนนะครับ ให้เราเลือกตามที่เราต้องการครับ หน้าที่นี้ผมเลือกเป็นเสียงมีเดียนะครับ ให้กดเริ่มการบันทึก ระบบก็จะนับถอยหลังเริ่มการบันทึกวิดีโอ หลังจากที่เราเริ่มบันทึกหน้าจอก็จะมีแถบนะครับ แสดงว่าเรากำลังอัดวิดีโอหน้าจออยู่นะครับ ขวามือบนสุดนะครับ เราก็อัดวิดีโอหน้าจอไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะพอใจหรือตามที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราอัดวิดีโอหน้าจอตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดแถบปิดการอัดวิดีโอหน้าจอขวามือบนสุดหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปเข้าที่แกลเลอรี่ของตัวเองนะครับ วิดีโอที่เราบันทึกนะครับ ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์นะครับวิดีโอบันทึกหน้าจอนะครับ ให้เราแตะเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วลองกดเล่นดูนะครับ อันนี้คือตัวอย่างวิดีโอที่ผมบันทึกไปเมื่อตะกี้นะครับ ภาพคมชัดนะครับ เท่านี้เราก็สามารถบันทึกวิดีโอหน้าจอบนมือถือได้แล้วครับ